สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่นะคะ วันมากินอาหารเช้ากันค่ะเพื่อนๆ หลนเต้าเจี้ยวค่ะเพื่อนๆหลนเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีผักผักกับแก้มค่ะ แก้มผักถั่วพูนะคะเพื่อนๆ ต้มยำค่ะ ต้มยำไก่ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ต้องมีผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ ผัดกะเพราค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆวันนี้ไปเลี้ยงพระมานะคะ เสร็จแล้วก็กลับมากินข้าวค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า
นั่งดีๆลูก
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ
นั่งดีๆลูก หนูนั่งดีๆก่อน เอ้ย นั่งดีๆไปนั่งดีๆไปเอาไหม อยู่เหรอ
เหนียวเลยลูกเหรอ
หืม อยู่เหรอ อยู่เหรอ
อืมอืมอร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเต้าเจี้ยวหล่นค่ะ ต้มยำหนูกินสิลูกต้มยำไก่มีเห็ด
อืมกินแล้ว
แม่กินไม่ไหวนะลูกเผ็ดนะแม่ใส่พริก
กินอยู่นี่
ก็เลยเหลือแค่ไม่มากกินแล้วลูกกลางวัน ก็ต้องได้ตื่นมาก็ตักให้เขากิน
อืม
กินข้าวกินน้ำ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มีแตงด้วยค่ะ เรื่องใส่หมูสับ อืม อร่อย มีหมูสะเต๊ะด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ ลืมเอากระดาษทิชชู่มาเอ้า
มีคนไปกี่คนอ่ะ
อืม กระดาษหมด กระดาษ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคุณแม่ขออนุญาตทานก่อนนะจ๊ะ คุณแม่ขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะ ฝาก ฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย